บทบาทและความสำคัญของงานกราฟิก ปัจจุบันมีการนำกราฟิกมาใช้มากมาย เช่น ด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็น CI e-learning เว็บเพจต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้แทนการเรียนแบบสมัยก่อนที่ใช้ตำราใช้หนังสือเป็นหลัก จากตัวอย่างจะเป็น CI นำกราฟิกมาใช้ทางการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ ซึ่งจะมีรูปแบบที่หลากหลายออกไปอย่างเช่น นำมาผลิตเป็นหนังสือบทความ แผ่นพับ Presentation ภาพเคลื่อนไหว วิดีโอ รวมทั้งออกแบบโลโก้ต่างๆ งานกราฟิกทางด้านการค้า ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หน่วยงานหรือธุรกิจการค้าต่างๆ ในภาพตัวอย่างเป็นเว็บไซต์ของ TOT นะครับ ซึ่งมีการนำกราฟิกมาใช้เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ การนำกราฟิกมาใช้ในด้านอุตสาหกรรม จากตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการนำมาออกแบบรถยนต์ ซึ่งทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น และก็สามารถที่จะเห็นผลลัพธ์ก่อนที่จะผลิตชิ้นงานจริง ช่วยให้มีความสมบูรณ์ แล้วก็มีข้อผิดพลาดน้อยลง จากตัวอย่างจะเห็นว่าตั้งแต่การออกแบบการใส่สีรวมทั้งจำลองแบบต่างๆขึ้นมา งานกราฟิกทางสถาปัตยกรรม มีการนำมาใช้ในการออกแบบสิ่งก่อสร้างต่างๆ จากตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบบ้านโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะทำให้เราเห็นลักษณะโครงสร้าง และสามารถนำไปสู่การก่อสร้างจริงนั้นได้ง่ายขึ้น ซึ่งต่างจากการออกแบบสมัยก่อนๆที่อาจจะใช้กระดาษซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนาน